พระพุทธเจ้าตรัสเรื่องเมตตาและเมตตาเจโตวิมุตติว่าไว้อย่างไรบ้าง จึงขอรวบรวม มาพอสังเขปดังนี้ 1. นิยามของเมตตาในทางพุทธศาสนา พระพุทธเจ้ามิได้หมายถึงเมตตาในเชิงความรักใคร่สิเนหา หรือความผูกพันเปมะ ซึ่งเจือด้วยราคะ แต่ทรงหมายถึงอโทสะ คือสภาวะจิตที่ปราศจากความโกรธ ปราศจากการปองร้าย ลักษณะคือปรารถนาดีอยากให้ผู้อื่นเป็นสุข หิตาการปวัตติ หน้าที่ คือน้อมนำประโยชน์สุขมาให้ผู้อื่น ศัตรูใกล้คือราคะ ความรักใคร่เสน่หา ต้องระวังไม่ให้เมตตากลายเป็นความหลง ศัตรูไกล คือพยาบาท ความ คิดร้าย เมตตาทำหน้าที่กำจัดสิ่งนี้โดยตรง 2. เมตตาเจโตวิมุตติคืออะไร คำว่าเมตตาเจโตวิมุตติ หรือเจโตวิมุตตินั้น หมายถึงความหลุดพ้นแห่งจิต ดังนั้น เมตตาเจโตวิมุตติจึงหมายถึงความหลุดพ้นของจิตด้วยอำนาจแห่งเมตตา พระพุทธองค์ตรัสว่า เมตตาเจโตวิมุตติ คือภาวะที่จิตได้รับการอบรมด้วยเมตตาจนมีกำลังแก่กล้า มักหมายถึงระดับฌานสมาธิ จนสามารถข่มหรือกำจัดพยาบาทนิวรณ์ ความคับแค้นใจ ความคิดร้ายได้อย่างสิ้นเชิง จิตจึงเป็นอิสระโปร่งเบาและไร้ขอบเขต พุทธพจน์ ภิกษุในธรรมวินัยนี้แผ่ไปสู่ทิศที่หนึ่งด้วยจิตประกอบด้วยเมตตา ทิศที่สอง ทิศที่สาม ทิศที่สี่ก็เหมือนกัน ทั้งเบื้องบน เบื้องล่าง เบื้องขวาง แผ่ไปตลอดโลก ทั่วสัตว์ทุกเหล่า ในที่ทุกสถาน ด้วยจิตประกอบด้วยเมตตาอันไพบูลย์ ถึงความเป็นใหญ่หาประมาณไม่ได้ ไม่มีเวร ไม่มีพยาบาท แล้วแลอยู่